วัสดีครับมาอีกเรื่องหนึ่งถูกประกันภัยฟ้องเรื่องนี้ ปรึกษาเข้ามาในเพจเขาปรึกษาเข้ามาว่า ตอนแรกทางฝ่ายประกันแจ้งแค่ สองหมื่น ค่ะเป็นฝ่ายผิดขับรถไปชนเขาพอขับรถไปชนเขาปุ๊บปรากฏว่าทีแรกประกันภัยก็บอก สองหมื่น ต่อมาเนี่ยเขาก็ฟ้องขึ้นศาลคำว่าฟ้องแล้วขึ้นศาลคุณไปทำอะไรในศาลคุณรู้หรือเปล่าว่าหนึ่งคุณไปถึงศาลคุณต้องยื่นคำให้การคำให้การคือเขียนเป็นตัวอักษรคดีนี้ยอมรับผิดตามฟ้องทุกประการแต่ค่าเสียหายที่โจทก์เรียกร้องมานั้นสูงเกินควรเนื่องจากโจทก์ไม่มีพยานหลักฐานนี่นี่คือคำให้การต้องเขียนนะไม่ใช่ไปยืนพูดพูดพูดต่อศาลอันนั้นไม่ใช่คำให้การเขาเรียกมั่วพอเสร็จวันดีคืนดีมีหมายศาลมีหมาย มีหมายบังคับคดีมาที่บ้านเท่าไหร่ห้าหมื่นกว่าบาทป้าแกก็อ้าวไหนที่แรกบอกสองหมื่นไง แล้วบอกป้าแล้วทำไมที่แรกป้าไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรคุยกันไหมอะคุยไปคุยมา บอกว่าก็ไปศาลก็บอกศาลโทษศาลอีกโยนความผิดไปให้ศาลนะมันไม่ใช่นะครับสุดท้ายคือถ้าคุณมีหมายศาลไปที่บ้านอย่างน้อยที่สุดทนายอาสาที่นั่งอยู่ข้างล่างศาลนะคุณเข้าไปปรึกษาเขาคุณก็ไม่เสียเปรียบเรื่องรูปคดีคือค่าซ่อมมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ครับแต่ไปถึงแล้วคุณบอกคุณไม่สู้คดีฉันก็พูดกับศาลหมดอย่างนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าสู้คดีครับเขาเรียกว่ารับสภาพก็โอเคก็ฝากไว้ว่าคนที่ดูคลิปผมอะอย่างน้อยมีหมายศาลไปอะคุณควรเริ่มต้นปรึกษาทนายไม่ใช่มีหมายบังคับคดีมาแล้วมาปรึกษาทนายก็เดี๋ยวแฮชแท็กให้ ระหว่างหมายศาลกับหมายบังคับคดีแล้วก็ปรึกษาทนายตั้งแต่มีหมายศาลโอเคเนาะสวัสดีครับ